君君パワーパラパラパワー今呼び覚ませ。
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Zeroxzanime วันนี้ก็อยู่กับเกม Dragonball Dokkan แล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวเคฟูล่าตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่หายไปนานนะ ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ ก็เพิ่งได้มารีวิว ถึงจะช้าแต่ก็มานะ งั้นไปดู passive skill กันเลย ก็มาดูผลเรียนก่อนเลยนะครับผมนะ ก็ Universe หก คีบวกสาม เอ พี Attack and Defense บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็บวกทุกอย่างเหมือนฮิตเหมือนเดิม แล้วก็อ่า lead ใหม่ Rapid Growth ก็คือการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ก็บวกคีสาม เอ พี Attack and Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะ แล้วก็ Super Attack ก็บวกคือมัน raise raise เอ ที เค แล้วก็ลด Defense ของศัตรู โอเค แล้วก็ skill บวก Defense ให้มาเลยร้อยหนึ่งแล้วก็บวกบวก เอ ที เค เพิ่มอีกร้อยหนึ่งก็คือตอนที่มันตีด้วยถ้าไม่ตายก็จะบวกให้อีกร้อยหนึ่งนะ ก็จะเพิ่มอีกห้าสิบแล้วก็มีโอกาสหลบ high high chance อ่าแล้วก็มีใช่คือหลบ high chance หลบถ้าไม่ตายทุกอย่าง ก็คือก็ตอนก็คือตอนเมื่อที่มันกินลูกแก้วหกขึ้นไป โอเค ลิ้นพันต้องขออภัยด้วย งั้นก็ไปดูร่างซูเปอร์ไซย่ากันเลยนะซูเปอร์ไซย่าเคฟูล่าก็ skill เหมือนเดิมจากร่างแรกไม่เปลี่ยนก็ raise attack เหมือนเดิม Roller Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สาม turn เหมือนเดิม โอเค แล้วก็เปลี่ยนไปหน่อยเลยก็คือ เริ่ม turn มาก็บวกให้เลย Defense นะร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะบวกให้อีกร้อยบวก Attack ให้เพิ่มอีกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากจริงถ้าไม่ตาย แล้วก็เพิ่มอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสหลบ high high chance high chance ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ แล้วก็หลบถ้าไม่ตาย แล้วคือมันกินลูกแก้วหกก็คือ ก็คือมันกินลูกแก้วหกมันก็จะเพิ่ม attack ให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็มีโอกาสหลบ high chance แค่นั้นเอง จบซูเปอร์ไซย่าสองเคฟูล่าก็เหมือนเดิมนะ ทุกอย่างนะ เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ แต่แปลงร่างก็ต่อเมื่อ turn ถัดไปเลือดเยอะกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่ะ คือก็เหมือนเดิมอ่ะ raise raise attack แล้วก็ lower defense แปดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะสาม turn นะ เปลี่ยนไปอ่ะ เพราะว่าปกติมันลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกมาให้เลยคีสอง and defense ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก เอ ที เค มาให้เลย ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อยิงท่าไม้ตาย แล้วก็มีโอกาสหลบ high high chance ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะ ก็หลบท่าไม้ตายด้วย ก็ปกติหลบท่าไม้ตายอยู่แล้วแหละ ก็ต่อเมื่อกินลูกแก้วหกลูกขึ้นไปนะ ก็มีประมาณนี้นะ โอเค Passive Skill ก็ Engage Spirit เปลี่ยนลูกแก้วสีเหลืองให้กลายเป็นลูกแก้วสีแดง แล้วก็ตีเข้าทะลุธาตุทุกสีหนึ่ง turn ใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีเพียวไซย่าหรือ Universe Survival Saga ใช้ได้แค่ turn เดียว โอเค ไปไปลองใช้งานกันเลย เหนื่อยแล้ว โอเค ด่านที่เราจะเอาไปลองเลยก็คือ Dragon Ball Story นะ ก็คือด่านที่แปด ก็ไอจักรวาลหกเราก็เอาจักรวาลหกไปตบเหมือนกันนะ เราเอามาแค่รีวิวเราไม่เอาผ่านนะ เพราะว่าตัวก็ยังไม่ได้อัพเลย นี่ยังไม่ได้อัพเลยทำให้ตัดแต่แล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนร่าง อันนี้ฮิตก็เอาจริงฮิตไม่ค่อยอยากเอามานะ เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่ามันเป็น Neo God ที่รู้สึกว่ากระจอกเกือบที่สุดแล้วมั้งเนี่ย คือตัวมันป่อคือมัน stun เก่งก็จริงอะแต่แบบว่า high chance แต่ว่ามันคล้ายๆ ยู ไอ อะที่แม่งมาหลบอะแต่อันนี้ก็แม่งก็เป็นตัว stun ไงที่แม่งไม่ค่อยไม่ค่อยจะ stun อะเข้าใจป่ะก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวก็ป่อแบบโหบ่อน้ำชั้นดีเลยไม่ปวดสักทางนี่แหละโหแม่งสุดยอดอะดูดิดู defense แม่งดิหกพันเนี่ยโอ้โห ดูตัวฟรียังเยอะกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะตัวฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ยังเยอะกว่าอีกแม่งโคตรแบบโหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาตัวนี้ไปรีวิวด้วยสองตัวนี้กำลังทำเกลอยู่เหมือนกันทำเกลกับเคเบิลเสร็จแล้วก็จะไปรีวิวนะคลิปหน้านะทีมเราก็จะได้แค่ประมาณนี้ เพราะว่าหลายตัวก็ยังไม่ได้อัพขี้เกียจทำไอเทมก็เซตมาแค่สองอย่างวิทกับทัชจังนะบวก defense ไว้ก่อน เพราะว่าทีมนี้มันค่อนข้างแบบว่า defense ค่อนข้างจะน้อย บอร์ดน้ำกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามก็สี่ตัวบอร์ดน้ำอ่ะเออไม่รวมอ่าไอตัว แอล อาร์ แล้วก็เคฟูร่าสองตัว อันนี้ก็มันหลบได้อ่ะ อืม ก็มีประมาณนี้นะ เราเอาไปลง sup ก็เป็นแค่วาโดสคนเดียว sup คนเดียว อันนี้ก็มาเปลี่ยนลูกแก้ว เอามาใช้เล่นกับเคฟูร่าได้ ตอนยิง Active Skill มันก็ไม่จำเป็นหรอกแค่เปลี่ยนลูกแก้ว ก็ถ้ามันมันเอามามายืนแทงได้มันหลบได้ด้วยแหละ มันหลบได้เราก็เดินเอามา เออ มาเริ่ม ลิ้นเริ่มพัน โอเค ตอนแรกมา ก็โอเคนะ ตอนแรกมาเนี่ยโอเค ยังไงเราต้องพึ่ง แอล อาร์ ไว้ก่อน เพราะว่า แอล อาร์ มันเก่งสุด แต่ตัวเพื่อนมันปลดมันมันตั้งหนึ่งทาง defense เริ่มเท่าไหร่ แสนหนึ่งโอเคเลยนะ ก็มันบวกให้มาร้อยหนึ่งอะถ้าเป็นปกติ ถ้าไม่ปลดเส้นทางก็น่าจะประมาณแปดหมื่น ถ้าจะประมาณนั้นแปดหมื่นเพราะว่า stack มันขึ้นหมื่นไง เนี่ย มันขึ้นหมื่น ถ้าถ้าไม่ปลดเส้นทางใช่ป่ะ ก็ได้ประมาณแปดพันก็ประมาณแปดหมื่นพอดี ประมาณนั้นแหละ บอกบอกไปก่อนสองล้านสองล้านแปด ยิงมา มันจะมีด่านหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะกลัวที่สุดเลยคือด่านคาเบะ เพราะว่ามันสีนั้นมันสีอ่า มันสีเขียว เราต้องพึ่งตัวเพื่อน ล้านหกก็เริ่มต้นมาก็ก็โอเค เนียวก็ลีดปกติ ตีไม่เข้า ลดกรอบไป ไม่ลดนั่นลดลดแท็ก ลืม สองรอบก็โอเคหน่อยมันจะตีไม่ค่อยเข้าแล้ว หรือเปล่า โอเคทานฟอร์มสามเทอมพอดี แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค เออ ก็ประมาณเนี้ยมันได้ ได้ลูกแก้วเยอะ น่าจะตายเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ล้านแปดนะ เริ่มแรงแล้ว จริงๆมันตัวมันตัวแบบ อ่า stack อะ มันควรที่จะ stack อะแต่มันไม่ stack เลยมันไม่เบิ้ลเลยเพื่อนมันอัพอะไรมาวะ น่าจะอัพ น่าจะแต่นั่นเอาเบิร์นนำให้มันเพราะว่า ตัวมัน stack ไงหรือที่อะไรวะ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าที่จะไม่หลบเลย ไม่ดิต้องบอกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าที่ที่หลบ เออ มา transform เรียบร้อย รวดเร็ว ยังไม่ stack สักนิดเลย เศร้า จริงๆเรา stack ได้นะถ้าอยู่ในร่างสองอ่ะเราแค่ให้เลือดมันต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นั่ง stack ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มเลือดอะแต่มันยาก ถ้าทำได้มันก็โอเคนะเพราะว่า ตัวมันก็จะได้ เอ ที เค เยอะอยู่แล้ว สองล้านนะ แรงมานิดนึง เพิ่มมานิดนึงเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แรงขึ้นอยู่ หลบอีกเนี่ยหลบของจริง นี่แหละสามล้านตายไปซะ ไอ้เจ้าหุ่นกระป๋อง หุ่นกระป๋อง ใช่ลืมดู defense เลย defense เท่าไหร่แล้ว damage มันสุดมันไม่สุดขนาดนั้นอะ เออ จริงๆมันยังไม่ค่อยครบเครื่องเท่าไหร่ ถึงอ่ามีวาโดสมามันก็เริ่มโอเคแล้วแหละ damage มันก็จัดจ้านแล้วตัวใหม่มาใช่ไหมมี แอล อาร์ อีกแต่รู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง มันไม่มันไม่ไม่เก่งแบบขนาดแบบว่าสู้กับทีมอื่นได้ defense ก็สามแสนนะเอ้ยแสนสามหรือสามแสนอะไร ก็เยอะแล้วนะมัน โอเค เราก็ว่ามันเตะไปก่อน ก็มีตัว sup มีอะไรครบแล้วนะรู้สึกแบบว่ามันยังขาดอะไรไป คือมันตัวมันไม่แรงแบบแรงเวอร์เหมือนทีมอื่นอะเออสองล้านแล้วนะ สองล้านเจ็ดนะมีตัว sup ด้วยสามสิบเปอร์เซ็นต์แรงสัตว์ ใส่คีย์หน่อยสองล้านล้านแปด ก็ยังแรงล้านอะก็มันก็แรงนะแต่ว่า defense มันน้อย ก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวกระจอกอยู่ดี ถ้า เล่น Super Battle Road ใช่ไหมยังไงก็ต้องหยิบจิเลนมาแทนอยู่ดีเพราะว่ามัน stun หมู่ได้ ถึงโอกาสจะน้อยแต่ถ้า stun ตัวเดียวกับ stun หมู่อันไหนคุ้มกว่ากันก็น่าจะรู้นะ มันก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยจำเป็นอะ
本気を見せてやる。
เอากดผิดเอา กดก่อนเฉยเลย ไปไป เมื่อกี้น่าจะให้ อาร์ ตีน่าจะตายเลยดอกเดียวช่างมันไปเลย เรามันมารีวิว เราต้องใช้มันให้ถึงที่สุด ไป กระสุนวงจักร ไม่ใช่ แต่ท่าโคตรเหมือน สามล้านหก ชิวๆฟอสบอกว่าชิวๆ เอาไปสามล้าน ดอกเดียวไป <laughs> สองล้านสี่ มันปลดเส้นทางยังแรงเลยมาคู่กับไอเบจิโต้โหแม่งสุดยอดอะสุดยอดทีม defense เท่าไหร่แล้ว ทำไมมันน้อยวะ อ๋อ ตอนนั้นมันมีวาโดใช่ป่ะมันก็เลยบวกให้อืม ใช่ใช่ใช่ อย่างนี้ จริงๆเอาอาร์เราแทงได้นะ defense โคตรโคตรเยอะ แต่เราลองเอามันมารับตีนก่อน มาหลบได้ด้วยไง เดี๋ยวดูดิมันหลบเก่งไหมเฮียหลบหนึ่ง ไม่หลบ หลบสอง แต่ยังหลบเก่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะหลบเก่งอ่ะเออ กระสุนวงจักร เท่าไหร่ชี้ไหม ไม่ชี้ โดนเตะ ดอลละห้าหมื่นไม่ใช่แล้วไม่ใช่ห้าหมื่นหกหมื่นด้วย แม่งโคตรทำร้ายเลย ไอ้วาโดนมันโดนโอ้โห ยังไงดี อย่างนี้แล้วกันนะ กินลูกแก้วก่อน ขอให้ตัวเพื่อนเราเบิ้ลไม่ก็คีก็ได้จะจะพอใจมากเลย สามล้านสามแล้วทำไมถึงสามสามแล้วหรอเพราะมีวาโดสไง แต่วาโดสตัวสีม่วงน่าจะสับเก่งกว่านะยังไม่ได้ยังไม่รู้ skill เลยเพราะยังไม่ได้ ไม่คิดจะเอามาเอามาเล่นเลยมันไม่ใช่นิโอคอลีด มีตัวฟรีก็พอใช้แล้วเดี๋ยวค่อยไปไปแก้เส้นทางครับอัพไอ้นั่นให้อะไรวะ อัพ อัพหลบยี่สิบไปเลย โอเคเหลือสองรอด ยังไงครับสามล้านแล้วนะโอ้โห แน่นอนจริงๆมันกินลูกแก้วเยอะไง ก็ตีโหด เนี่ยอย่างเงี้ยตายเนี่ยไม่ใช่แล้ว ทำมันตีแรงจังเลยนี่ อ่า defense โอ้โหแสนเจ็ดก็ได้เมื่อกี้ไง เราได้ defense จากเมื่อกี้ ดูดิ แอล อาร์ โอ้โหหกแสน โคตรเวอร์ เอามาทะลุหลอด เด้งเลือดไง ไอพวกที่แบบว่า อ่า stack เอ ที เค แล้วก็ defense แบบทะลุอย่างงี้ใช่ป่ะ defense ทะลุอ่ะ มันกินลูกแก้ว ยิ่งกินลูกแก้วเยอะมันก็ยิ่งแบบว่าฮิวโหด ก็เลยเป็นข้อดีนะ อืม ไอพวก stack defense ได้นะ ของล้านห้า เราจะใช้ Active Skill ก็คือ ก็ต่อเมื่อ ตอนที่ อ่า ตอน ตอนที่อ่า วาโดสวนกลับมา นั่นแหละ จะดีสุด เราจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของมัน แล้วเติมตัวสีฟ้า เพราะเราตีทะลุครับ ตีทะลุธาตุได้ เออ ลิ้นพัน โอเค เบิ้ล เป็นการกระทืบตัวเองที่สุดยอดมากเลย ยิงเฟี้ยว หลบครับผม ยังไม่เข้าเว้ย ทำไปกิน พลังไอติมวอล เบาชิบหาย ต่อชีวิตไป ไอติมวอล อย่างนี้ดีกว่า เราเชื่อว่าเราจะไม่ตาย เพราะว่ามันต้องหลบได้ ถึงหลบได้เราก็มี แอล อาร์ อยู่ แอล อาร์ เรา โอ้โห defense แม่ง โคตรเวอร์เลย stack น่าจะ stack ได้เลยเนาะ โอเค อย่างงี้ไป หิวเลือด อยากกินทั้งสนามมาเลือดเต็ม ก็ยังสองล้าน ก็ยังสองล้านแบบสองล้านห้าขึ้นนะ ก็ยังแรง เหมือนเดิม โห เบิ้ลหน่อยก็ได้ จริงๆ สงสารข้าพเจ้าบ้างเถอะ พลังไอติมวอล เบิ้ล เบิ้ลให้ตาย นั่นแหละ สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการ ตายไปซะ เจ้าเคลตัวปลอม มาให้เวลาแล้ว
あんたは強い。けど、
นายน่ะแข็งแกร่งแต่ว่า
私の方が超絶強い。
หลังจากนี้ไปคือของจริงต่างหาก
今度こそ、あんたを超えてみせる。
แล้วคือฉันจะกระทืบแกประมาณนี้ป่ะถ้าแปลหรือเปล่าแปลมั่วกินอร่อยอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ defense เท่าไหร่อ่าแสนเก้าแสนเก้าที่บอกให้จากห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากของทัดจังนะถ้าไม่ไม่มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณเท่าไหร่โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหน่าจะประมาณเท่าไหร่แสนนี่ก็แสนเท่าหนึ่งเท่าเดิมอ่ะเออดูดิโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโคตรเวอร์โอ้โหดู defense ดิโอ้โหเก้าแสนบ้าไปแล้วไม่ defense เยอะกว่าโกฮังอีกอะไรวะเนี่ยเท่าไหร่มาสามล้านห้าเงี้ยทะลุไปชี้สองล้านห้าเบิ้ลอีกสองล้านเจ็ดให้สุดไปเลยชี้อีกไหมสุดๆไปเลยเว้ยเอฟูล่ายังสองล้านมาตีทะลุเข้าธาตุเว้ยไม่กลัวเว้ยแต่ว่าอีกสามล้านสี่ไปจัดเต็มก็อยากได้กันนะถ้ามันอยู่คู่กันมันตีโคตรแรงเลยไงล้านหนึ่งมาเออเคเบิลเบิลยังสองล้านนะคิดดูกันมีมีวาโดสช่วยยังเป็นตัวหนึ่งที่ตีแรงเหมือนเดิมนะเออเอาแม่งหลบโอ้โหจังไรมากเนี่ยเบิร์นโชว์อีกรอบหนึ่งเป็นไงหลบเก่งเหรอฮะก็เบิร์นเก่งเหมือนกันเว้ยตายตายบอจำไม่ได้เหลือกี่ตัวลืมไปเหมือนกันโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งโคตรเลวอะเคฟูล่าจะไม่เคยได้กินแบบอิ่มๆเลยแม่งเป็นอย่างเงี้ยหลบไหมหลบมาเออนั่นแหละหลบสวยตีเริ่มเข้านะเออตีไปก็ยังตีสามล้านขึ้นดีถึงมันจะแบบว่าใช้ไอทีได้แค่ครั้งเดียวอะบูทไป หลบอีก อันนี้ก็ตีถาวรนะสามล้านหนึ่ง ก็ถือว่ามันก็มันก็ตีแรงอะแต่คือมันตีแรงเพราะว่าอะไรแต่แลกด้วยกับการที่ defense ก็จะน้อยด้วย มันต้องสมดุลไงเออมันไม่เหมือนพวก แอล อาร์ ที่มันแบบว่าตีกัน ค่อนข้างเวอร์ อืมถ้าตีสามล้าน defense แม่งทะลุไปแล้วอะเออ มันก็มีข้อจำกัดของ Neo God League เหมือนกันนะ บางตัวมันก็แบบว่าตีแรงชิบหายเลย แต่ defense ก็จะน้อย ไอ้พวก อาร์ นะไอ้พวกเคฟูล่า บิล คูลเลอร์พวกนี้ defense จะน้อยแต่ตีกันแบบ ตีกันทะลุเวอร์ ยังไง อย่างนี้ คิดก็เป็นได้แค่ Neo God League ที่รู้สึกว่า เป็นบ่อน้ำเหมือนเดิมนะ ขนาดเล่นอะซูเปอร์เมโทรมันยังรู้สึกหนักใจเลยมันมาเล่นอะ สามล้าน ตีไปสองล้าน เกาะหนากันเหลือเกิน อันนี้ก็ตีเริ่มไม่เข้าแล้วสามล้านก็จะยังไม่ชี้ ไม่มีชี้ จะตาย เพราะคิดนั่นแหละ แน่นอนจริงๆ ก็จบสำหรับการรีวิวนะเจ้าตัวเคฟูล่าตัวใหม่เคฟูล่าแปลง ก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เก่งมากอะไรมากมาย defense ก็ ถือว่าโอเคในระดับ Neo God League ก็ไม่ได้เวอร์มาก มันไม่ได้เวอร์วังเหมือนแบบว่าพวก stack ได้ ไม่เหมือนบาดอกอะไรอย่างงี้ มันเน้นไป คือมันค่อนข้างสมดุลนะตัวมันอะ มันก็ไม่ได้ตีแรงเวอร์ หรือว่าจะ อ่า แทงเวอร์ขนาดนั้นนะ แค่เป็นตัวสมดุล ก็ ที่มันตีไม่ค่อยแรงแล้วก็ defense น้อยไปนิดหน่อย เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือ มันหลบได้ ใช่ เพราะมันหลบได้ด้วย ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่ง ซึ่งมันตัดปัญหาเรื่องที่แบบว่าตัวเก่ามันเบิ้ลได้ไปใช่ปะล่ะ เออ เพราะว่าตัวมันตีแรงขึ้นไง ก็เลยเป็นความสมดุลที่โอเคนะ ตัวมัน ก็ไม่ได้เก่งน่าเกลียดเวอร์วังอะไร ก็ขอจบสำหรับการรีวิวนะ เอาไว้แค่นี้ ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย